ถัดมาค่ะก็จะเป็นธาตุเจ้าเรือนธาตุลมค่ะธาตุเจ้าเรือนธาตุลมเนี่ยก็จะได้แก่บุคคลที่เกิดใน เดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายนนะคะ ลักษณะทั่วไปก็จะได้แก่ บุคคลที่เกิดธาตุเจ้าเรือนลมเนี่ยจะมีลักษณะร่างกายผอม ผิวแห้ง ผมบาง อารมณ์แปรปรวน พูดเยอะ มีความขี้กลัว อยากรู้อยากเห็น มีความวิตกกังวลง่าย แล้วก็มีลักษณะของการนอนหลับยากมากยิ่งขึ้นนะคะ อาการที่พบบ่อยค่ะ ก็จะได้แก่การท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องผูก ปวดตามร่างกาย วิงเวียนศีรษะค่ะ การดูแลสุขภาพนะคะ ก็เพื่อเป็นการลดธาตุลมที่มีในร่างกายเนี่ย เราจะควรรับประทานยาหอม นวดคลายกล้ามเนื้อ รับประทานอาหารรสร้อนเพื่อกระจายลมแล้วก็ลดธาตุนะคะ แล้วก็รสอาหารที่ควรรับประทานที่แนะนำวันนี้ก็ได้แก่รสเผ็ดร้อนค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของผักพื้นบ้านที่เราแนะนำกันวันนี้นะคะ ก็จะได้แก่ขิงค่ะ ข่า ตะไคร้ กระชาย พริกไทย กระทือ ดอกกระเจียว ขมิ้นชัน ชะพลู ผักไผ่นะคะ หรือผักแพวค่ะ พริกขี้หนูสด สะระแหน่ ผักชีลาว ผักชีล้อม แล้วก็ยี่หร่านะคะ นี่ก็เป็นผักพื้นบ้านค่ะที่แนะนำให้รับประทานเพื่อเป็นการปรับสมดุลของธาตุนะคะ ต่อมาค่ะเป็นอาหารของธาตุลมนะคะ ก็จะได้แก่ต้มยำกุ้งค่ะ แน่นอนว่าต้มยำกุ้งเนี่ยรสเผ็ดร้อนนะคะ ต้มยำกุ้งส่วนประกอบนะคะ ก็จะได้แก่กุ้งแม่น้ำหรือกุ้งสด แกะเปลือกทำการผ่าหลังให้เรียบร้อยนะคะ ประมาณ 200 กรัมค่ะ เห็ดฟาง 1 ถ้วยตวงค่ะ บุบหรือหั่นแว่นประมาณ 20 กรัมนะคะ ตะไคร้บุบ 80 กรัม ใบมะกรูด 5 กรัม พริกขี้หนู 5 กรัม น้ำปลา น้ำมะนาว ผักชีโรยหน้าเนี่ยตามความชื่นชอบได้เลยนะคะ วิธีการทำค่ะ เราจะทำการตั้งน้ำสะอาดหรือน้ำซุป ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ลงต้มให้เดือดนะคะ จนมีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นเราจะทำการใส่เห็ดฟาง กุ้ง ปรุงรสด้วยน้ำปลาให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่พริกขี้หนู จากนั้นยกลงจากเตาค่ะ เติมมะนาว ชิมรส แล้วก็ตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้เมนูต้มยำกุ้งสุดอร่อยได้แล้วค่ะ เมนูถัดไปที่อยากแนะนำของสำหรับบุคคลที่มีธาตุเจ้าเรือนธาตุลมนะคะ ก็ได้แก่ต้มข่าไก่ค่ะ ต้มข่าไก่เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ มีส่วนประกอบได้แก่ 1 กะทิสด 2 ถ้วยตวง เนื้อไก่หั่นชิ้น 150 กรัมตวง เห็ดฟาง 1/2 ถ้วยตวง ข่าหั่นบาง 1/4 ถ้วยตวง ตะไคร้บุบ 50 กรัม ใบมะกรูด 5 กรัม พริกขี้หนูบุบตามชอบ น้ำปลา น้ำมะนาว ผักชีโรยหน้าตามความชื่นชอบได้เลยค่ะ วิธีการทำค่ะ เราจะทำการตั้งน้ำกะทิ 1 ถ้วยตวงนะคะ 1 ถ้วยเนี่ยผสมน้ำสะอาดจะเป็นหางกะทินะคะ นำขึ้นตั้งไฟใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ จนเดือดและมีกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไก่ตามด้วยเห็ดฟางค่ะ ต้มจนไก่สุกดีค่ะ ใส่น้ำกะทิที่เหลือนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่พริกขี้หนู จากนั้นดับไฟเติมน้ำมะนาวคนให้เข้ากัน ชิมรสนะคะ ก็จะได้รสเผ็ด รสเค็ม รสเปรี้ยว ตามความชื่นชอบ แล้วก็สามารถนำตักเสิร์ฟได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูต้มข่าไก่ที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นเมนูไก่ผัดขิงนะคะสำหรับบุคคลที่เกิดธาตุลมค่ะ ไก่ผัดขิงมีส่วนประกอบของสะโพกไก่หั่นชิ้นค่ะ 400 กรัม น้ำมันรำข้าว 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมโขลก 6 กลีบ เต้าเจี้ยว 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำสะอาด 2 ช้อนโต๊ะ ขิงซอยค่ะ 160 กรัม พริกชี้ฟ้าลักษณะการซอยเนี่ยซอยแบบฉลับนะคะ 1 เม็ดค่ะ ต้นหอมหั่นท่อน 2 ต้น เห็ดหูหนู 140 กรัมนะคะ วิธีการทำค่ะจะทำโดยหมักไก่ค่ะกับซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วเป็นเวลา 10 นาทีให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันผัดกระเทียมแล้วก็เต้าเจี้ยวเนี่ยให้มีความหอมดีค่ะ ใส่ไก่แล้วก็น้ำหมักลงไปนะคะ พร้อมด้วยน้ำสะอาดแล้วก็น้ำตาลทรายผัดต่อจนไก่สุกนะคะ ถัดมาเราจะใส่ขิง เห็ดหูหนู แล้วก็พริกชี้ฟ้า ทำการผัดต่อจนขิงมีลักษณะของความนุ่มค่ะ แล้วก็จะใส่ต้นหอมเคล้าเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทำการตักเสิร์ฟ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยของเมนูไก่ผัดขิงของบุคคลที่เกิดธาตุลมค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นเมนูอาหารหวาน อาหารหวานวันนี้เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับบัวลอยงาดำน้ำขิงค่ะ ส่วนประกอบส่วนแรกนะคะ ก็จะได้แก่ส่วนประกอบของไส้งาดำ ก็จะได้แก่งาดำคั่ว 3/4 ถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1/4 ช้อนชา น้ำเปล่า 1/3 ช้อนถ้วยตวงค่ะ ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนประกอบของแป้งบัวลอยค่ะ จะมีส่วนประกอบของแป้งข้าวเหนียว 1 ถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะ น้ำอุ่น 1/2 ถ้วยตวง น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนที่ 3 ค่ะ จะเป็นส่วนประกอบของน้ำขิง ได้แก่ ขิงแก่หั่นแว่น 10 ชิ้น น้ำตาลทรายแดง 1/2 ถ้วยตวง น้ำสะอาด 2 ถ้วยตวงค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีการทำเนี่ยเราก็จะทำโดยการ เตรียมไส้งาดำค่ะ เคี่ยวน้ำตาลปี๊บ เกลือ แล้วก็น้ำให้ข้นเหนียวเลยนะคะ ใส่งาบดลงกวนให้เข้ากันค่ะ พักไว้พออุ่นๆนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ พักไว้ค่ะ แล้วก็ส่วนที่2นี่ทำแป้งบัวลอยโดยผสมน้ำอุ่นกับน้ำตาลทรายแดง จนละลายหมด ทำการพักไว้นะคะ แล้วก็ผสมแป้งทั้ง2ชนิดเนี่ยเข้าด้วยกันค่ะ ค่อยๆเติมน้ำเชื่อมที่ทำไว้ค่ะ นวดจน ปั้นเป็นก้อนได้นะคะ แล้วส่วนที่3ค่ะ เราก็จะปั้นแป้งเป็นก้อนกลม กดให้แบน ใส่งาดำ หุ้มแป้งให้มิดนะคะ วางใส่จานแล้วก็โรยแป้งนวลไว้ค่ะ และส่วนที่4เราจะมาทำน้ำขิงกันนะคะ โดยการตั้งหม้อค่ะ ให้เดือดนะคะ ใส่ขิง ใส่น้ำตาลทรายแดง ลงต้มจนเดือด ให้ขิงมีกลิ่นของความหอมนะคะ แล้วก็ยกลง แล้วถัดจากนั้นเราก็จะใส่บัวลอยลงต้มในน้ำเดือด จนสุกลอยขึ้นนะคะ สักครู่ค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ ใส่น้ำขิง เราก็จะได้เมนูบัวลอยงาดำน้ำขิงร้อนๆ รับประทานอย่างอร่อยได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะก็จะอยากแนะนำในส่วนของน้ำสมุนไพร จะเป็นน้ำชาขิงร้อนนะคะ ชาขิงร้อนเนี่ยได้แก่น้ำ 6 ถ้วยตวงค่ะ ขิงแก่ 150 กรัม น้ำตาลทรายไม่ฟอก 4 ช้อนโต๊ะ เกลือสมุทร 2 หยิบมือ น้ำผึ้งแล้วก็เลมอนฝานสำหรับจัดเสิร์ฟนะคะ ในที่นี้น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือสามารถใช้ที่มีในบ้านเราได้เลยนะคะ วิธีการทำค่ะ เราจะทำการล้างขิงแก่ค่ะ ให้สะอาด ค่อยๆถูคราบดินออกให้หมด ปอกเปลือกออกจนหมด หั่นเป็นท่อนนะคะ ท่อนละ 2-3 นิ้วค่ะ ผ่าครึ่งชิ้นขิงตามความยาวตามแนวยาวค่ะ ใช้มีดหรือบังตอเนี่ยบุขิงให้แตก ใส่ลงในหม้อที่เตรียมไว้ค่ะ เราทำการต้มประมาณ 20 นาทีนะคะ จนขิงเริ่มเปลี่ยนจากสีเหลืองเข้มนะคะ ตักออกค่ะ ลดไฟ ใส่น้ำตาลทรายไม่ฟอกแล้วก็เกลือ พอน้ำตาลทรายละลายเนี่ยเราทำการปิดไฟนะคะ ส่วนที่2ค่ะเราจะทำการจัดเสิร์ฟโดยใส่เลมอนฝานลงในแก้วค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ ปริมาณตามความชื่นชอบได้เลยค่ะ เทน้ำขิงร้อนๆใส่ในแก้วสำหรับเสิร์ฟได้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นอาหารของบุคคล ที่เกิดธาตุลมอีกก็จะเป็นเมนูของน้ำสมุนไพรเป็นน้ำตะไคร้ค่ะ น้ำตะไคร้เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของน้ำ5ถ้วยตวง โคนตะไคร้ซอย2ถ้วยตวง ใบตะไคร้หั่นฝอย1ถ้วยตวง น้ำแข็งชนิดก้อน น้ำเชื่อมปริมาณตามความชอบนะคะ ต้นตะไคร้สำหรับตกแต่งได้เลยค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะทำโดยการ 1. ต้มน้ำในหม้อด้วยไฟกลางจนเดือด ใส่โคนตะไคร้ลงต้ม ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีค่ะ ตามด้วยใบตะไคร้ต้มต่ออีกประมาณ 3 นาที พอมีกลิ่นหอมตะไคร้แล้วก็มีลักษณะของสีเขียว เราจะทำการปิดไฟ กรองด้วยกระชอนนะคะ แล้วก็ทำการเทใส่เหยือก รินใส่แก้วน้ำแข็งตกแต่งด้วยต้นตะไคร้ เติมน้ำเชื่อมปริมาณตามความชอบ แล้วก็นำการเสิร์ฟได้เลยค่ะ